น้องลียืนขี่ อ๋อโปลียืนขี่อ่ะ ไฟต้องเสียตังค์แล้ว <laughs> เพราะไฟท้ากับลูกไว้ <laughs> ว่าถ้าน้องลียืนขี่แม่จะซื้อเรือให้อีกหนึ่งลำ เออโปลีโคตรหล่อเลยปอ โปลียืนขี่แล้ว สุดยอด ครั้งแรกเมื่อกี้เขาซิงมากเลยอ่ะ
สิ่งที่สุดในโลก
พี่ แม่บอกน้องไว้ ว่าถ้าน้องยืนขี่อ่ะ แม่จะซื้อเรือให้น้องลำหนึ่ง หนูว่าแม่เสียตังค์ไหม
นะน้องยิ้มไม่เหลือ
ทำไงดีอะพี่ โกงน้องได้ไหม
ไปเลย
แบบไม่ซื้อไม่ซื้ออย่างเงี้ย
น้องจะเล่นขับจริงกันนะ
โอ้สุดยอดเลยน้องลีอ่ะเออว่ะ
น้องขึ้นน้ำได้ ขึ้นน้ำได้
พี่พีโปลีเรียนรู้ไวมากเลยอ่ะ
เอา
เอาเอาเอามุดน้ำแล้วเอาเอาเอา
เรือดำน้ำเรือดำน้ำ
เอาเอาเอา
เข้าฝั่งแล้วเข้าฝั่งแล้วไม่ใช่ ยิงกินคน ตอนแรกน้องบอกว่าอยู่ตรงนู้น
ถ้าน้องกล้าแล้วไงน้องก็ไป หนูดูดิ
เนี่ยคลื่นลูกเบลอเลย
หนูดูจากวันแรกที่น้องเล่นเนี่ยจากวันนี้น้องกล้าขึ้นเยอะไหม
เยอะ
อุ้ย <laughs>
ตกเรือวันนี้ตกเรือ
โปลี นายสุดยอดมาก แม่ต้องเสียตังค์แล้วใช่ไหมอะโปลียืนแล้วอะ
ทำเร็วสุดที่หนูทำได้เลย
โอ้ยนายสุดยอดมากท่านายหล่อด้วย
อาบน้ำไป กำลังมาน่ะไม่ได้เลย
พี่ไปไหนครับ น้องขึ้นเรือแล้วลูก พี่กำลังออกไปช่วยน้อง น้องขึ้นเรือแล้วลูกเข้าไปเลย ขอบคุณครับ โปลีโปลีโปลี โปลี
ครับ
วันนี้นายเจ๋งมาก ไอเด็ก5 ขวบ เจ๋งมาก นายทำได้ยังไง เราคุยกันไว้ว่าไงแล้วเราตกลงกันไว้ว่าไงถ้าโปลียืนอะ
แม่จะยืนเจ็ตสกีให้
ถ้าโปลียืนเหรอ
ยืนหน้าเชิดอ่ะยืนหน้าเชิดแล้วยืนให้เดี๋ยวนี้
ฮะ
เธอ
หนูลงหนูยืนหรือยังอะ
ยืนแล้วยืนหน้าเชิดด้วย
เฮ้ยยืนตลอดสิไม่ใช่ยืนยืนนั่งนั่ง มีแววว่าแม่หนูไม่คุยกับแม่เลยหนูดูอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวไปขับเรือ
หนูคุยกับแม่ก่อนสิ นะน้องลี เราคุยกันไว้ว่าไงนะ เราคุยกันไว้ว่าไง เร็ว
แม่ยืนถ้าหนูยืนไม่จะเจ็ต
เดี๋ยวยืนที่ไหน
ยืนที่เรือ
เรือไหนแล้วลูก
เรือเจ็ตสกี
แล้วหนูยืนยัง
ยืนแล้ว
แม่ใกล้เสียตังค์แล้วใช่ไหม
ใช่
แม่ต้องซื้อให้โปลีใช่ไหม
ค่ะ บ๊ายบาย
อะไรเนี่ย